กฎแห่งกรรม เรื่อง ใกล้นิพพานนิพพานอยู่ไม่ไกล โดยหลวงพ่อกันหาสุกาโม การคบเพื่อนเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคบเพื่อนดีก็ทำให้ชีวิตเจริญได้ แต่ถ้าคบเพื่อนไม่ดีก็อาจทำให้ชีวิตตกต่ำได้ เราเกิดมาในโลกใบนี้ ก็มีโอกาสได้พบทั้งคนดีและคนไม่ดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสสอนให้เป็นผู้ฉลาดในการที่จะคบเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่ดีอย่างนี้ ก็รู้จักว่าไม่ควรคบค้าสมาคมมากจนเกินไป คบแต่เพียงผิวเผิน พระพุทธองค์เคยตรัสว่า คนชั่วเพียงคนเดียวสามารถทำให้คนร้อยคนเสื่อมได้ มีอยู่ในพระวินัยของพระ พระพุทธองค์ยังตรัสห้ามคบกับอรัชชี คือคนผู้ที่ไม่เกรงกลัวต่อบาป ไม่ละอายต่อบาป ถ้าใครคบพระภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติ ถ้าคนไหนดี ถึงเราไม่อยากจะคบค้าสมาคมด้วย เราก็ต้องพยายามคบค้าสมาคม เพื่อจะได้รับสิ่งดีๆจากเขาผู้ดีนั้น มนุษย์เราต้องมีเพื่อน มีฝูง มีหมู่ มีคณะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนให้เป็นคนฉลาดในการคบเพื่อน บางคนมาบวช ที่มาถือศีล ที่ได้มาปฏิบัติธรรมะนี้ ก็มาเพื่อได้พบคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะได้ปฏิบัติ เดินตามรอยของพระพุทธองค์ พระพุทธองค์เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมะไม่ตามใจตนเอง งานก็คือการปฏิบัติธรรมะ เอาพระธรรมเป็นที่ตั้ง เอาความบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นที่ตั้ง บังคับตัวเองด้วยการปฏิบัติตามศีล ตามข้อวัดปฏิบัติต่างๆ ตามกติกาที่ตั้งไว้ เพื่อบังคับตัวตนเองว่าเวลาไหนทำอะไร ถึงเวลาก็ต้องทำตาม มันจะเกิดความขี้เกียจก็ต้องทำ จะต้องขยันก็ต้องทำ จะไม่ทำตามขี้เกียจหรือว่าขยัน เราจะได้ทำตามหน้าที่ ให้มีความสุขในการประพฤติปฏิบัติหน้าที่ให้ดีนั่นเอง คือให้ใจกับกายมันอยู่ด้วยกัน นี่เขาเรียกว่า ศีลสมาธิปัญญาให้ควบคู่ไปพร้อมๆกัน สิ่งที่มันเป็นอดีตก็ผ่านไปแล้ว เราจะแก้ไขอะไรไม่ได้ สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มาถึง ก็อย่าไปวิตกกังวล จงปฏิบัติหน้าที่ของเราในปัจจุบันให้ดีที่สุด พยายามให้มีศักยภาพในปัจจุบัน ทั้งกายวาจาและใจ แก้ปัญหาเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็ก ปัญหาเรื่องเล็กๆให้มันหายไป และอย่าได้ไปโทษสิ่งภายนอก สิ่งภายนอกก็เป็นปรากฏการณ์ตามเหตุปัจจัยอยู่อย่างนั้น อย่าไปว่าสิ่งโน้นเป็นอย่างโน้น สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้น อย่าไปตัดสินนินทาวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งภายนอกมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ฉลาด ก็ไปรับเอามาใส่ใจของเรา ทำให้ใจของตัวเรานั้นเป็นทุกข์ เป็นทุกข์มาก เป็นทุกข์หลาย จะไปปฏิเสธสิ่งต่างๆภายนอกนั้นไม่ได้ ถ้าใครปฏิเสธสิ่งต่างๆ แสดงว่า ต้องการความว่างที่มันขาดศูนย์ ความว่างที่มันไม่มีอะไร หมายถึงไม่ต้องการให้มันมี การเกิด การแก่ การตาย ไม่อยากให้มีโลกธรรมทั้งแปด คือเกิดแก่เจ็บตาย ยศลาภสรรเสริญนินทา ทุกอย่างมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นแล้ว เพียงแต่เราไปรับเอามาใส่ในใจตนเอง ความรับเอาเข้ามาใส่ใจ เขาเรียกว่าการปรุงแต่ง การปรุงแต่งก็คือสิ่งไม่ใช่ของจริง ปรุงขึ้นมา เพราะมันเป็นของปรุงแต่ง การที่เข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง ที่เราเป็นทุกข์อยู่ทุกวันนี้เกิดจากการปรุงแต่งของเราตัวเอง หาเรื่องหาราวมาใส่ใจของเราเอง ไปรับอิทธิพลต่างๆมาให้กับตัวตนเอง มนุษย์เราทุกคนได้รับเอาอิทธิพลต่างๆนั้นมาตั้งแต่แบบเบาะ จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ อายตนะทั้งหกคือ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ในชีวิตประจำวันเรารับเอาสิ่งภายนอกมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ให้มีสติ มีสมาธิ และมีปัญญา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีการเสื่อมไปเป็นธรรมดา ทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ใช่ตัวตน ให้เห็นอย่างชัดแจ้งชัดเจน พยายามตั้งมั่นในศีล ไม่หวั่นไหวในการทำสมาธิ มีความรู้จักรู้แจ้งในสติปัญญา อย่าได้ฟุ้งซ่านไปตามสิ่งที่มันมากระทบ ทั้งตาหูจมูก ลิ้นกายและใจ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เปิดโอกาสให้เราได้ประพฤติปฏิบัติธรรมะ ให้ได้พัฒนาตนเอง ไม่ว่าจะอยู่ณที่ไหนก็ให้สถานที่นั้นเป็นที่ดับทุกข์ของจิตใจ การดับทุกข์ทางกายอาจจะแก้ปัญหาได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่จิตใจของเรานั้นต้องดับทุกข์ตลอด นิพพานไม่ได้อยู่ไกล อยู่ที่ใจของเรานี่ อยู่กับกายของเรานี่ อยู่ที่วาจาของเรานี่แหละ เราอย่าได้ไปปฏิบัติตามความเบื่อ ความไม่เบื่อ ความชอบ ความไม่ชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ต้องรู้จักปล่อยวาง ต้องรู้จักคำว่าช่างหัวมัน ถ้ามิฉะนั้นแล้วจะเป็นคนไม่รู้จักโตนะ เป็นคนมีอินทรีย์บารมีไม่แก่กล้า เป็นคนหนีความจริง หนีปรากฏการณ์ธรรมชาติ เป็นคนที่อยากให้โลกนี้มันว่างจากสิ่งที่มีอยู่ เช่น อยากเป็นคนหูหนวก คนตาบอด คนพิการ เป็นคนคิดว่าไม่มีสิ่งโน้นสิ่งนี้มารบกวนมันดี เขาเรียกว่าความคิดแบบนี้ เปรียบเสมือนคนหูหนวกตาบอดคนพิการ เป็นคนไม่มีสติปัญญา ไม่ใช่ลูกศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีคุณและมีประโยชน์ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ ถ้าเรารู้จักรู้แจ้งมันเป็นคุณ ถ้าไม่รู้จักรู้แจ้งมันจะเป็นโทษ สำหรับความสุขความสะดวกสบาย มันก็มีคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไปหลงติดสุขติดสบายมันก็จะมีโทษ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นของชั่วคราวเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป ถ้ามีสติปัญญา ก็จะไม่รับในสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษมาทำร้ายตัวตนเอง ให้เราเอามาส่งเสริมการประพฤติปฏิบัติเท่านั้น อาศัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นกัลยาณมิตร เป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติดี ตอนเกิดมาเราก็เกิดมาคนเดียว ถึงความแก่เราก็แก่คนเดียว ถึงเวลาต้องตายก็ตายคนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ทุกอย่างมันเป็นของชั่วคราวทั้งนั้น แต่เราไปสำคัญมั่นหมายมันผิด ว่ามีตัวเราของเรา ว่าเป็นบ้านของเรา พ่อของเราแม่ของเรา ความเจ็บป่วยของเรา แต่สิ่งเหล่านี้แท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่นามสมมุติเฉยๆ โดยการแต่งตั้งเฉยๆ แท้จริงไม่ได้มีอะไรเป็นของเราเลย พระพุทธองค์ท่านจึงให้เดินตามอริยมรรคมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความดำริชอบ การพูดจาชอบ การทำการงานชอบ การเลี้ยงชีวิตชอบ ความภาคเพียรชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจมั่นชอบ นี่ก็ให้มีความตั้งมั่นในชีวิตประจำวันของเรา ให้กายกับใจมันอยู่ด้วยกัน อย่าไปปรุงแต่งให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์ ให้ทำใจให้สบาย ตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนนอนหลับใหม่ พอตื่นขึ้นมาก็ให้ทำใจให้สบายสบาย ทำอย่างนี้ทุกๆวัน ทำหน้าที่ของตัวเองให้เกิดประโยชน์ต่อบุคคลอื่น เพราะคนอื่นเขาต้องการผลประโยชน์จากเรา เขาต้องการคนมีศีลมีธรรมะ เป็นมือเป็นเท้าให้กับเขา เป็นหูเป็นตาให้กับเขา สมดังเจตนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสสอนไว้ว่า จงยังประโยชน์ของตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ